ครับในเรื่องถัดมาก็จะเป็นเรื่องของสนามไฟฟ้านะครับ สนามไฟฟ้าเนี่ยในประจุบวกนะครับก็คือมันจะพุ่งออกจากประจุบวกนะครับทุกทิศทุกทางนะครับพุ่งออกจากประจุบวกทุกทิศทุกทาง ส่วนในประจุลบเนี่ยก็จะชี้เข้าหา ตัวประจุนะครับชี้เข้าหาตัวประจุ ถ้าเรามีประจุบวกกับประจุลบมาวางใกล้ๆกันนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ สนามจะพุ่งออกจากประจุบวก เข้าสู่ประจุลบนะครับ พุ่งออกจากประจุบวกแล้วก็โค้งเข้าสู่ประจุลบ ส่วนเป็นในกรณีที่ประจุเหมือนกันนะครับอย่างเช่นประจุบวกกับประจุบวกนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสนามจะพุ่งออกจากทั้งสองนะครับ แล้วก็เกิดการผลักกันนะครับระหว่างประจุ2อันทำให้เกิดจุดจุดหนึ่งนะครับที่เรียกว่าจุดสะเทิน ซึ่งมีค่า สนามไฟฟ้าเท่ากับ0นะครับ คราวนี้ขนาดของสนามไฟฟ้าเนี่ยนะครับสามารถหาได้จากสมการ E เท่ากับ F ส่วน Q นะครับหรือสมการอีกสมการหนึ่งก็คือ E เท่ากับ KQ ส่วน R กำลังสองนะครับ โดยสนามเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับนั้นเวลารวมก็จะต้องรวมแบบเวกเตอร์นะครับ มีหน่วยเป็นนิวตันต่อคูลอมหรือว่าโวลต์ต่อเมตรนะครับ มาดูกันที่ตัวอย่างตัวนี้นะครับ ข้อนี้บอกว่าจงหาขนาดของสนามไฟฟ้าที่จุด P นะครับเนื่องจาก ประจุทั้ง3นะครับมี ตัวที่1 2 3นะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมอยู่นะครับ งั้นถ้าเราพิจารณาที่ตัวแรกนะครับตัวที่1มันเป็นประจุลบนะครับเป็นประจุลบดังนั้นสนามที่จะเกิดขึ้นก็ต้องชี้เข้าหาตัวมันนะครับ สนามจะต้องชี้เข้าหาตัวมัน ทิศก็จะประมาณนี้นะครับซึ่ง ทำมุม45องศากับ แกนนะครับงั้นเรียกอันนี้ว่า E1 นะครับ งั้นเพื่อการสะดวกในการคำนวณเราจะแตกแรงมันก่อนนะครับ แตกเข้าแกน นี้ก็จะได้เป็น E1 y นะครับซึ่งจะเท่ากับ E1 cos 45 องศานะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันก็จะกลายเป็น นี้นะครับ E1 ในแนวแกน x นะครับซึ่งจะเท่ากับ E1 sin 45 องศานะครับ เท่ากับ E1 sin 45 องศา อันนี้ ตัวที่ ประจุ Q2 นะครับตัวที่2เป็นบวกนั้นสนามจะต้องชี้ออกจากตัวมันนะครับสนามในตัว2ก็จะต้องชี้ ลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับอันนี้คือ E2 คล้ายๆกันใน E3 นะครับเป็นประจุบวกเหมือนกันนะครับนั้นสนามจะต้องชี้ออกจากตัวมันเหมือนกันนะครับ ก็จะมีทิศประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นเราก็ไปหา ขนาดมันก่อนนะครับ ขนาด ของ E1 ก่อนนะครับ ก็จะเท่ากับ K Q ส่วน R1 กำลังสองนะครับซึ่ง R1 ก็คือ ตรงนี้นะครับนี่คือ R1 ซึ่งจะเท่ากับ d root 2นะครับ ฉะนั้น ก็จะได้ว่า E1 เท่ากับ K คูณ Q ส่วน d root 2ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับก็จะเท่ากับ K Q ส่วน 2d กำลังสองนะครับ ขนาดของ e 2เนี่ยจะเท่ากับ e 3เพราะว่าเป็นประจุ q เท่ากันแต่ว่า มี ทิศคนละทิศนะครับก็จะเป็น e 3เท่ากับ k q ส่วน r กำลังสองซึ่ง r ก็คือ ตรงนี้นะครับ r 2แล้วก็ r 3ซึ่งเท่ากันคือระยะ d นะครับ ก็จะได้เป็น k q ส่วน d กำลังสองนะครับ เราได้มา ครบทั้ง3ตัวแล้วนะครับเราก็พิจารณาแต่ละแกนคราวนี้นะครับ พิจารณาที่ แกน x ก่อนนะครับแกน x เนี่ย ก็จะมี ex เท่ากับ e 3ลบด้วย e 1 sin 45ถูกไหมครับถ้าเราพิจารณาที่แกน x ตรงนี้นะครับ ก็ แทนค่ามันลงไปนะครับก็จะได้ว่า e 3เนี่ยคือ k q ส่วน d กำลังสองลบด้วย e 1 sin 45ก็คือ k q ส่วน 2d กำลังสองนะครับ คูณ sin 45 ก็คือ root 2ส่วน2นะครับ ฉะนั้น ก็จะมีค่า เท่ากับ k q ส่วนด้วย d กำลังสองนะครับดึงตัวร่วมออกมาก็จะเหลือ1ลบ root 2ส่วน4นะครับ root 2ส่วน4เราก็จะได้ e ในแนวแกน x ออกมาแล้วนะครับ เมื่อเราได้ E ในแนวแกน x มาแล้วก็เก็บไว้ก่อนนะครับหาในแนวแกน y ต่อนะครับ ในแนวแกน y นะครับ Ey ก็จะเท่ากับ E 1 cos 45 ลบด้วย E 2นะครับ นั้นก็จะได้ว่า เป็น E 1คือ kq ส่วน 2d กำลัง2 cos 45 ก็คือ root 2ส่วน2นะครับ ลบด้วย E 2ก็คือ kq ส่วน d กำลัง2นะครับ ถ้าจัดรูปมันนิดหน่อยก็จะได้เป็น kq ส่วน d กำลัง2ลบโทษทีนะครับ คูณอยู่กับ root 2ส่วน4ลบ1นะครับ หรือถ้าเราดึงลบออกมาจากวงเล็บนะครับก็จะเป็น ลบ kq ส่วน d กำลัง2คูณ1ลบ root 2ส่วน4นะครับ อันนี้พยายามจัดรูปให้มันเป็นรูปเดียวกันกับ ex นะครับ อันนี้นะครับ เพื่อให้มันสะดวกในการคำนวณต่อไปนะครับ เราก็จะได้ ey มาแล้วนะครับ ฉะนั้น เราก็ไปหา ขนาด e รวมนะครับ เดี๋ยวขอ เขียนไว้ฝั่งนี้นะ ขนาด e รวมนะครับ ก็จะเท่ากับ square root ของ ex กำลังสองบวก ey กำลังสองนะครับ ซึ่ง ex กำลังสองบวก ey กำลังสองเนี่ย ex กับ ey ถ้ายกกำลังสองแล้วมันมีค่าเท่ากันนะครับ ก็จะได้เท่ากับ square root ของ kq ส่วน d กำลังสอง ลบ คูณอยู่กับ1ลบ root 2ส่วน4ทั้งหมดนี้ยกกำลังสองนะครับบวกกับ ลบ kq ส่วน d กำลังสอง1ลบ root 2ส่วน4นะครับ ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ งั้น คำตอบที่ได้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ รูท2คูณอยู่กับ kq ส่วน d กำลังสองคูณ1ลบ รูท2ส่วน4นะครับอันนี้ก็จะเป็นคำตอบ มา e นะครับ ข้อนี้ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ตัวอย่างถัดมานะครับตัวอย่างที่3ตัวอย่างที่4บอกว่า จงหา ขนาด จงหาสนามไฟฟ้าที่จุด P นะครับ เมื่อประจุแต่ละตัวเป็น Q เท่ากับ4นาโนคูลอมนะครับ อย่างแรกเลยเราก็เขียนสนามแต่ละตัวลงไปก่อนนะครับ สนามตัวแรกตั้งชื่อให้มันหน่อยนะครับจะได้ง่ายต่อการเขียนอันนี้เป็น2 3อันนี้เป็น1แล้วกันนะครับ ก็จะได้เป็น e 1เนี่ยจะต้องชี้ลงมาข้างล่างแบบนี้ถูกไหมครับ อันนี้คือ e 1 e 2จะต้องชี้ออกจากตัวมันก็คือมาทางนี้นะครับ เป็น e 2แล้วก็ e 3ก็จะชี้มาอีกฝั่งตรงข้ามนะครับ เราได้ทิศของมันแล้วนะครับ แล้วก็ไปพิจารณา แต่ละแกนคราวนี้นะครับ ถ้าพิจารณาในแกน x ก่อนนะครับ แกน x จะเห็นว่า ขนาด ของ e 2เนี่ยจะเท่ากับ e 3ถูกไหมครับเพราะว่ามีประจุเป็น q เท่ากันแล้วก็ระยะห่างจากจุด P เนี่ยเท่ากันนะครับ ก็ มี ทิศที่ หักล้างกันนะครับ ก็คือมันมีทิศตรงกันข้ามกันนะครับ หักล้างกัน ดังนั้นนะครับ E ในแนวแกน x ก็เลยเท่ากับ0นะครับ คราวนี้ในแนวแกน y ในแนวแกน y นะครับมันมีอยู่แรงเดียวนะครับ มีเพียง e 1ตัวเดียวนะครับในทิศ มันชี้ลงนะครับก็คือในทิศลบลบ j นะครับ ดังนั้น ey เนี่ย E ในแนวแกน y ก็คือเท่ากับ E 1นะครับ ซึ่ง E 1ก็เท่ากับ K Q โทษทีใช้เป็น Q เล็กนะครับ Q ส่วน R กำลังสอง ซึ่ง R ก็คือ บริเวณ นี้นะครับ นี่คือ R ของ E 1นะครับ แล้ว R ของ E 1เป็นเท่าไหร่นะครับโทษทีข้อนี้ลืมกำหนด ตัว R มาให้นั้น ถ้าด้านนี้เป็น1เมตร อันนี้ก็เป็น1เมตรนะครับ อันนี้ก็เป็น1เมตร งั้น R1 มันเป็นรูปสามเหลี่ยมถูกไหมครับ ถ้าเราเห็นตรงนี้ นะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ดังนั้น R1 กำลังสองจะเท่ากับ1กำลังสองลบ ครึ่งหนึ่งตรงนี้ด้านนี้เป็น 0.5 ถูกไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น 0.5 กำลังสอง อันนี้ก็จะเหลือ1ลบ 0.25 นะครับ ซึ่ง R1 กำลังสองก็จะเท่ากับ 0.75 นะครับ นั้นก็เอามาแทนค่า ก็จะได้ E เท่ากับ 9 คูณ 10 กำลัง 9 นะครับ คูณกับประจุ Q ก็คือ 4 คูณ 10 กำลังลบ 9 ส่วนด้วย R ก็คือ R กำลังสองก็คือ 0.75 นะครับ งั้น ก็คิดเลขออกมาธรรมดานะครับ ก็จะได้ค่า E 1เท่ากับ อันนี้ตัดกันได้นะครับ ก็จะได้เป็น 48 นิวตันต่อคูลอมนะครับ งั้น E รวมนะครับ ซิกมา E รวม ก็จะเท่ากับ E 1บวก E 2นะครับ โทษที E ในแนวแกน x บวก E ในแนวแกน y นะครับ ซึ่ง E ในแนวแกน x เป็น 0 และ E ในแนวแกน y เป็น 48 นะครับ ก็จะเท่ากับ 48 นิวตันต่อคูลอม ในทิศลบลบ j นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ